ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ใครที่อยากเปลี่ยนอาการนอนหลับ หลับหลับตื่นตื่น ให้เป็นการนอนหลับสนิทฝันดี ต้องรีบเคลียร์สิ่งของเหล่านี้ออกจากห้องนอน ให้ไวนะคะ ท่านผู้ฟังรู้หรือไม่คะว่าการจัดวางหรือมีสิ่งของบางประเภทอยู่ในห้องนอน ส่งผลกระทบต่อการนอนหลับ เช่น ทำให้นอนหลับไม่สนิท นอนกรน หรือนอนหลับหลับตื่นตื่นได้ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ วันนี้เรารวบรวมสิ่งของเจ้าปัญหาในห้องนอน ที่ทำให้นอนไม่หลับหรือนอนหลับยาก พร้อมวิธีแก้ไข เพื่อช่วยให้นอนหลับสบายยิ่งขึ้น แถมยังมีผลดีในหลักฮวงจุ้ยของห้องนอนมาฝากกันค่ะ หนึ่ง ห้ามนำสัตว์เลี้ยงมานอนบนเตียงของเรานะคะ เข้าใจว่าคนรักสัตว์ทุกคนก็อยากพาสัตว์มานอนบนเตียงเป็นธรรมดา แต่มีผลการวิจัยจากสหรัฐอเมริกาพบว่า ผู้ที่นอนบนเตียงเดียวกับสัตว์เลี้ยงนั้น มีปัญหาการนอนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะ เหตุก็เพราะว่าสุนัขหรือแมวมักจะส่งเสียงรบกวน หรือเดินวุ่นวายในขณะที่เราหลับนะคะ อาจทำให้เจ้าของนั้นสะดุ้งตื่นกลางดึก หรือว่านอนไม่หลับสนิท จนมีอาการสลึมสลือหรืออ่อนเพลียไปได้ ในตอนเช้าฉะนั้นเลี่ยงไว้ก่อนก็ดีค่ะ หรือถ้าหากแยกมุมที่จะนอนแล้วก็สัตว์เลี้ยงก็ยังมาป้วนเปี้ยนอยู่บนที่นอนนะคะ ก็เลี้ยงไว้นอกห้องจะดีกว่า เพื่อจะช่วยให้นอนหลับได้สนิท ซึ่งเป็นผลดีต่อสุขภาพของตัวคุณเองด้วยค่ะ สอง ห้ามมีของใช้ตั้งไว้ก็เกิดฝุ่นนะคะ การจัดวางสิ่งของที่ไม่จำเป็นหลายๆอย่างในห้องนอน ทำให้เกิดฝุ่นละอองสะสม และส่งผลให้เกิดโรคภูมิแพ้ ดังนั้นเพื่อป้องกันการเกิดปัญหาตั้งแต่เนิ่นๆ ควรวางของในห้องนอนเท่านั้นเท่าที่จำเป็น อะไรที่ไม่ได้ใช้ทำให้เกิดฝุ่นได้ง่าย เช่นหนังสือ ของตั้งโชว์ควรเอาออกไปไว้ที่อื่น นอกจากนี้ควรหมั่นทำสะอาดที่นอนหมอนผ้าห่ม รวมถึงพื้นห้องให้สะอาดอยู่เสมอ และห้องนอนของใครที่มีเครื่องกรองอากาศก็ควรเปิดให้ช่วยกำจัดฝุ่น สักประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนเข้าห้องนอนด้วยค่ะ สาม ห้ามนอนหมอนเก่าๆซ้ำๆหลายปีค่ะ แน่นอนว่าเราไม่ควรจะหนุนหมอนที่เก่า เพราะหมอนเก่าๆจะไม่รองรับกับสรีระของเรา และถ้าเราฝืนนอนต่อไปนานๆ ก็สามารถทำให้ปวดคอและปวดหลังได้ เราก็มีวิธีเช็คว่าหมอนเก่าหรือไม่แบบง่ายๆนะคะ โดยนำหมอนมาพับครึ่งจากนั้นก็ปล่อย ถ้าหมอนคืนตัวกลับเป็นสภาพเดิมก็ถือได้ว่าถ้าพับแล้วหมอนยังค้างอยู่อย่างนั้น ก็ให้ทำการเปลี่ยนซะนะคะ เพราะว่าหมอนที่ไม่เกินตัวก็คือหมอนเก่าที่เสื่อมสภาพแล้วนั่นเอง สี่ ห้ามมีโต๊ะทำงานไว้ในห้องค่ะ อย่าลืมว่าห้องทำห้องนอนไม่ใช่ห้องทำงานนะคะ หากตอนนี้ใครที่มีโต๊ะทำงานอยู่ภายในห้อง ก็ควรรีบย้ายออกโดยด่วนค่ะ เพราะห้องนอนเป็นสถานที่มีไว้เพื่อการพักผ่อน การนำโต๊ะทำงานมาไว้ในห้องนอน ก็จะทำให้เราเรารู้สึกว่าไม่ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะคะ เช่นบางคนที่มีงานค้างคาอยู่ พอตาเหลือบไปมองเห็นโต๊ะทำงาน ก็ผ่านให้คิดว่าจนไม่ได้พักผ่อนซะงั้น อย่างนั้นแต่ถ้าใครมีพื้นที่ที่จำกัดไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้จริงๆนะคะ ก็วางโต๊ะทำงานให้ห่างจากเตียงนอนมากที่สุด แล้วหาผ้าคลุมไว้ค่ะ เมื่อไม่ได้ใช้งาน เพื่อให้ห้องนอนเป็นที่พักผ่อนของเราอย่างแท้จริง ห้า กองหนังสือที่อ่านไม่จบสำหรับบางคนที่วางกองหนังสือหรือนิตยสารไว้ทั่วห้อง เพราะตั้งใจว่าจะอ่านเมื่อมีเวลาว่าง แต่พอถึงเวลาจริงๆก็ไม่ได้หยิบมาอ่าน เพราะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่น หรือไม่เรื่องที่อ่านไม่น่าสนใจแล้ว จงทำให้ห้องมีหนังสือเต็มไปหมด ส่งผลให้เรารู้สึกไม่ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ แถมเสียงสะดุดหนังสือหกล้ม และกลายเป็นจุดสะสมอีก หากดังกล่าวนั้นถ้าตัดสินใจว่าจะไม่อ่านแล้ว ให้รีบเคลียร์หนังสือออกจากห้องนอนไปไว้ที่โต๊ะทำงาน หรือห้องรับแขกจะดีกว่านะคะ แต่ถ้าไม่ได้มีพื้นที่มากมายนัก จะนำหนังสือไปบริจาคก็ดีค่ะ หก เสื้อผ้าที่ไม่ได้ใส่เต็มตู้ สาวๆ มักเกิดอาการเสียดายเมื่อเห็นเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใส่เต็มตู้นะคะ แต่ก็ตัดใจที่จะทิ้งไม่ได้ รู้หรือไม่ว่าคะว่าตามหลักฮวงจุ้ยนั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีเอาซะเลยนะคะ เพราะการที่ยังเก็บเสื้อผ้าเก่าหรือเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใส่ แล้วไว้ในตู้เป็นการปิดกั้นโอกาสใหม่ๆ ให้เข้ามานะคะ ฉะนั้นถ้าเรามีเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใส่แล้วควรเคลียร์ออกไป เพื่อเปิดช่องว่างต้อนรับสิ่งใหม่ๆ โดยจะนำไปบริจาคเป็นผ้าขี้ริ้ว หรือบริจาคสร้างบุญสร้างกุศลก็ยังได้นะคะ เก็บวางตะกร้าผ้าในห้องนอนหากมีตะกร้าผ้าอยู่ในห้องนอนอาจจะทำให้เรารู้สึกถึงว่าบ้านที่กำลังรออยู่ในช่วงวันหยุดงานนั้น ทางที่ดีควรที่จะนำตะกร้าไปใส่ผ้าไว้ที่อื่นนะคะ จะช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้มากขึ้น แต่หากย้ายตะกร้าไปไว้ในที่ที่อื่นไม่ได้นะคะ อย่างน้อยก็ควรใส่ผ้าลงในตะกร้าให้หมด อย่าให้ออกมานอกตะกร้าเกะกะทางเดิน ต้องกูรูรู้สึกว่าไม่น่าอยู่เสียอีกด้วยค่ะ แปด ซากกองขยะอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ มีหลายคนเก็บขยะอิเล็กทรอนิกส์เช่นคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ รีโมท และนาฬิกาปลุก ที่พังหรือไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เพราะเป็นความทรงจำดีๆ หรือไม่ก็เก็บไว้เป็นอะไรโดยที่ไม่รู้นะคะ ของพวกนี้ไม่ควรอยู่ในห้องนอน เพราะหลักฮวงจุ้ยนะคะ ถือว่าของที่พังชำรุดเสียหาย เป็นแหล่งสะสมพลังงานด้านลบ ซึ่งจะนำเรื่องที่ไม่ให้คนในบ้าน ฉะนั้นเราควรนำของเหล่านั้นไปซ่อมหรือไปบริจาค หรือไม่ก็เก็บใส่กล่องและเอาไปไว้ในห้องเก็บของก็ยังดีค่ะ เก้า เครื่องสำอางหมดอายุ สาวๆควรระวังให้ดีนะคะ เพราะว่านักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยชื่อดัง บอกว่าเครื่องสำอางเก่าๆมีเชื้อแบคทีเรียอยู่เพียบ ถ้าเลือกที่จะเก็บไว้ในห้องนอนคงไม่ work แน่ๆ และที่สำคัญถ้าเครื่องสำอางเหมือนเก่าจนหมดอายุแล้ว ก็ไม่เห็นที่จะมีความจำเป็นที่จะเก็บไว้ค่ะ เพราะว่าถ้าหากเรานำมาใช้ต่อ ก็จะเสี่ยงที่จะทำให้หน้าพังนะคะ ดังนั้นเราขอแนะนำให้นำเครื่องสำอางเก่าๆนั้นไปทิ้งซะตอนนี้ค่ะ สิบ การหลีกเลี่ยงจัดวางเตียงไว้ใต้บันไดตามหลักฮวงจุ้ยนะคะ ถือว่าการวางเตียงไว้ใต้บันไดไม่ต่างอะไรกับวางไว้ใต้คาน ส่งผลกระทบเช่นเดียวกันกับวางไว้ใต้คานค่ะ อีกทั้งยังส่งผลเกี่ยวกับการรบกวนนะคะ เมื่อผู้อื่นเดินผ่านบันไดอาจจะส่งผลให้ผู้ที่นอนอาศัยอยู่นั้นพักผ่อนไม่สนิท อีกทั้งยังอาจก่อให้เกิดฝุ่นร่วงหล่นจากการกระจายอีกด้วย ทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยสุขภาพไม่แข็งแรง เกิดอาการภูมิแพ้ได้ง่าย สรุปแล้วว่าการวางตำแหน่งของเตียงนอนให้ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยนั้น ให้ความสำคัญกับสุขภาพร่างกายของผู้ที่อยู่อาศัยเป็นหลัก หากวางในตำแหน่งที่ถูกต้องจะส่งผลให้ผู้ที่อยู่อาศัยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ การพักผ่อนที่ดีย่อมส่งผลต่อสุขภาพชีวิตที่ดี หากเราสังเกตกันโดยง่ายๆนะคะ วันใดก็ตามที่มีการพักผ่อนอย่างเต็มที่ นอนหลับสนิท ตื่นมาวันรุ่งขึ้น เราก็จะมีสุขภาพจิตที่ดี พร้อมที่จะลุยกับงานทุกๆสถานการณ์ มินยู channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ